สวนมันไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับเป็นจังหวะยิงของพิรณัฐครับจังหวะเมื่อสักครู่
เป็นจังหวะเก็บตกจากแถว2นะฮะ ก็ทางด้านของชาวริวยังไม่พลาดฮะ ก็ทีมชาติไทยก็ต้องพยายามบุกต่อเพื่อหวังประตูที่2งัดบอลขึ้นมาจะให้กับพีรณัฐได้ครับกระโดดมาทางขวาเอาวีรพงษ์ยิงด้วยขวาเสียบตะข่ายเข้าไปอย่างสวยงาม2-0
จังหวะนี้ต้องชื่นชมครับทางในส่วนของ พีรณัฐครับ เบียดแย่งบอลมาแล้วก็จ่ายให้กับวีรพงษ์ที่ยิงอยู่คนเดียวครับ เนี่ยดูภาพช้าครับ บอลมาที่พีรพงษ์ จับบอลลงด้วยขวาแล้วก็ซัดด้วย หลังเท้าครับบอลพุ่งเรียดเสียบเสาแรกเข้าประตูไปครับ
ก็ต้องใช้ให้คุ้มนะ
ก็ เรื่องของสภาพร่างกายนี่สำคัญนะเพราะรายการนี้นี่แข่ง ติดต่อกันวันต่อวันเลยครับแต่จังหวะนี้มาดูจังหวะที่วีรพงษ์หลุดเข้ามาแต่ว่าจ่ายไหมเพื่อนจังหวะนี้แปรเรียบร้อยเลยครับ3-0ครับ
โหเป็นจังหวะขึ้นมาของ วีรพงษ์คอนยกนะก่อนที่จะจ่ายบอลให้ทางด้านของ
เป็น
เพื่อนนะมาดูจังหวะนี้กัน
จังหวะสุดท้ายครับเป็นธนวัฒน์พึ่งสุขครับพึ่งลงมาใหม่ครับแปร
เป็น
จากการเปิดของวีรพงษ์บอกใจกว้างจริงๆครับวีรพงษ์ครับ เห็นเพื่อนนี่อยู่ใน
โดนเตะมาไทยได้สวนกลับว่าวางบอลยาวไปทางขวา นะครับวิ่งมา
ยังเก็บบอลได้ครับ5ครับ สิริมงคล จ่ายเข้ามาตรงกลางครับเอาละพานุพงษ์ได้ยิงจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหได้ลุ้นเลยครับ ยังไม่ได้ประตูที่4ครับโอ้โหจังหวะนี้พานุ กลายเป็นว่า ทีมไทยครับมีโอกาสที่จะบวกประตูที่4เพิ่มมากกว่า Malaysia จะได้ประตูที่แต่ขึ้นมาแล้วจังหวะได้ยิงครับเรียบร้อยผู้ตัดสิน ก็ยังไม่ให้หรือเปล่าครับเดี๋ยวดูยังไงครับ เหมือนจะเป่าเป็นการฟาวล์หรือว่าล้ำหน้าครับ จังหวะของแล้วครับ เอาละครับ Malaysia โยนเข้ามาจังหวะนี้ก็ยังเป็นพิพันธพงศ์ครับ ออกมาดักบอลได้เร็วครับ
นี่ก็เป็นนิวอมรินทร์ยาวดำใช่ไหมคนนี้ นะฮะดู
จังหวะนี้ไปเสียรู้ครับแม่โดนจับ6วินาทีครับโอ้พิพันธพลครับ เอาละจะเป็นฟรีคิก2จังหวะในกรอบเขตโทษของ Malaysia เอาละไฟดาวชิวยิงจังหวะนี้ยังเซฟได้สวยครับโอ้โหโชว์ให้เห็นเหมือนกันครับพิพันธพล นี่ครับดูภาพช้าอีกครั้งครับ โอ้โหนี่บินสวยเลยครับ
บินสวยมากไม่แพ้ก็วินบินได้นะ
โอ้โห
เพื่อนๆไม่ต้อง มา
ไปหรอครับงานนี้
เหนื่อยเปล่าว่าแต่วันนี้ถ้าวิ่งไป ข้างสนามก็ทีมชาติไทยฮะ2 คน ยืนคอยที่จะเปลี่ยนตัวอยู่
ครับเอาแล้วแทงจังหวะนี้ให้วีรพงษ์เอาละครับยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้เอาจนได้ครับ เป็นแฮตทริกจนได้ครับได้ประตูที่4โอ้โหดูเจ้าตัวนี้ฮอตจริงๆครับ นี่เป็นแฮตทริกนัดที่3ติดต่อกันเข้าไปแล้วครับ
โอ้
โอ้แล้วเป็นแฮตทริกในนัดชิงชนะเลิศด้วยสำหรับวีรพงษ์คกยกครับโอ้จังหวะนี้ ดูครับเหลือบเห็นผู้รักษาประตูของมาเลนี่ออกมานี่ก็ยกบอลให้ ข้ามตัวผู้รักษาประตูเข้าไปครับง่ายๆครับ
ครับก็
โอ้เซนส์บอลนี่มีนะแล้วก็ความคมการจบสกอร์นี่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับสำหรับ วีรพงษ์ครับ
ก็เรียกว่าจบเกมนี้ก็เพื่อนๆอาบน้ำกันแกก็ไม่ต้องอาบน้ำนะ
กับ
เพราะแกเนื้อหอม แน่นอน
ถึงกับ
นะครับ
เนื้อหอมเลยทีเดียวนะครับ ก่อนเจ้าตัวเป็น ยังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับก็เป็น academy ของ BEC เทโรศาสนาด้วยนะครับ
ครับ อืม
ในอนาคตนี่ก็ มีความเป็นไปได้แหละครับว่าถ้าเจ้าตัวยังรักษาสภาพร่างกายหรือว่า พัฒนาฝีเท้าอยู่สม่ำเสมอก็การเป็นนักฟุตบอลอาชีพนี่ก็คงไม่ใช่เรื่องไกลตัวครับ
ครับ เพราะว่ากรุงเทพคริสเตียนเนี่ยก็มีทีมนะในศึกดิวิชั่น2
กับ
นะครับเขาก็พร้อมจะสนับสนุนนักเตะ แต่วันนี้ยิงไกลครับก็โหแต่ยังหนึบเช่นเคย
เวลาการแข่งขันครับเป็นทีมชาติไทยครับเอาชนะ Malaysia ไปได้4-0ครับคว้าแชมป์ฟุตบอลนักเรียนชิงแชมป์เอเชีย U15 ครับ และในช่วงนี้ครับ ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วครับ ก็คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ผมสุรศักดิ์วงศ์ทอง